สวัสดียามเช้าเจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเจ้า คลิปนี้ก็ป้าปีป้าน้องเลาะหาอยู่หากินอีกนะเจ้าเนาะวันนี้เลาะหาตามทุ่งไร่ทุ่งนาเจ้ามาหาจับอีปูเจ้าเนาะวันนี้ก็เอาคู่มาเหมือนเก่า เนาะวันนี้หาตามเลาะทุ่งนะเจ้า มาหาปูนาตอนเช้า ได้แล้วเจ้า ตัวปูเจ้า อืมได้แล้ว หาปูนายามเช้านะเจ้า ปูมักจะชอบออกมาไต่แบบ เป็นออกมาหากินยามเช้านะเจ้าออกจากรู สายๆมาจากเปิ้นก็จะเริ่มเข้ารูนะเจ้า เราก็เดินตามคันนาไป อืมได้ละ กราบนะเจ้า เช้ามากๆปูก็มาออก แดดอ่อนๆนะเจ้าปูจะออกมา น้ำลายเจ้าบตัน น้ำลายนะเจ้าทั้งส่วนหลายกว่าตะวาเนาะ น้ำลายแบบนี้จับยากนะเจ้า ต้องหาที่มัน ตัวมันสักหน่อย อืม ว้ายปูหนีบ ตะกี้ไปตรงที่แบบน้ำเยอะเจ้า มาหาที่แห้งๆพอ เจอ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 ตรงนี้ นี่ อืมได้ โอ้พี่น้อง กล้ามใหญ่มากเลยเจ้า หันตัวนึงตันตันมูนะเจ้า ไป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  ปูปลาใหญ่เจ้า เหมาะกับทำน้ำปูนะไซส์เนี่ยนะเจ้า ปลาน้อยเยอะมากเลยเจ้าปลาลูกคอกนะ มีแต่ปลาน้อย ตัวอีกตัวหนึ่งเจ้า อืมไหน นิ่งๆไปตันจ้ะมาตัน ตันแต่ ช่วยเพ่งหานะเจ้า น้องตาดีๆ นี่ตัวน้อยก็ได้ โอ้เขาจริง ไหนลองเนาะ ลองดูกันนะเจ้ารู้ได้หรือเปล่า อู้แบบแบบว่ารู้แบบลึกมาก มาได้ อู้รู้ยัง รู้ลึกเจาะ ลองน้ำลองน้ำโอ้ย นี่ปูตัวนึง อีกตัวนึง สองเจ้า เดินมาคนเดียวนะเจ้าวันนี้ เจอหันเจอหันตันหรือเปล่า ทัน ไผมักบรรยากาศยามเช้าทุ่งนานะเจ้ากดไลค์กดแชร์นะเจ้าเป็นกำลังใจให้แพงตัวนะเจ้าเนาะ จะได้ปลามาเก็บปูบ่อยๆนะเจ้า ช่วงนี้ก็ เก็บปูนะเจ้าเพราะว่า ชาวบ้านเริ่มจะทำน้ำปูกันแล้วเจ้า น้ำปูทำได้แค่ช่วงหนึ่งนะเจ้าบ่สามารถทำได้ตลอดฤดูนะเจ้าเพราะว่า มันอาจจะมีช่วงที่ปูท้อง ปูเป็นมันปูมันหลายๆในช่วงข้าวเหลืองนี่ก็บ่ดีทำเพราะว่าน้ำปูก็จะบดำช่วงที่เหมาะกับทำน้ำปูมากที่สุดก็คือช่วงนี้เจ้า ช่วงข้าวเขียวบนห้องข้าวเขียว แล้วก็ ปูมันก็บ่มีลูกด้วย นี่ได้แล้ว นี่ตัวนึงพาเจ้าพี่น้อง พากำ กำใหญ่มาก โอ้ ก็นี่ก็เป็นผลงานนะเจ้าวันนี้เจ้าเนาะหาปูเช้านี่นะเจ้า ก็ ปูนะน้ำเริ่มไหลนะเจ้าปูก็เลยหาค่อนข้างจะยากปูตัวใหญ่ๆก็พอมีเนาะ กล้ามโตๆเนี่ย กล้ามใหญ่อันนี้เป็นหนึ่งเนาะเนี่ยแต่ถ้าไซส์ที่ทำน้ำปูจะแต่นั้นต้องเป็นแบบ เนี่ยปูไซส์ทำน้ำปูจริงๆประมาณปูนี้นะทำน้ำปูเหมาะ ปั่น ก็พอได้กินเนาะเจ้าเนาะนี่ เอาละเจ้าสำหรับคลิปนี้แพงก็คงต้องขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะเจ้าสวัสดีเจ้า แม่น้ำอิงนะเจ้า ตอนนี้ล้นตะตะลิงละ ป้าป้ายัง
ถ้าต้มน้ำปู
ขอถ่ายคลิปไปเนอะ
เจ้า ต้มน้ำปูต้มบ้านก็มันเหม็นเปิ้น
คือเจ้าบ้าน เออมาต้มตกนี่เหียอันนี้ได้กี่วันแล้วเจ้า
เนี่ยหวานนี่
คืนเดียวมันกับมักน้ำ
ยังวะ
คืนเดียวอันกะ
ปูคืนเดียวน่ะแล้วหลายคืนมันเหม็น
จะไปหลายคนมันเหม็น
เจ้าหาปูตรงนี้เลยเนาะ
เจ้า
หานี่ต้มนี่เจ้า
หาในบ้านในตุ่งเขานี่
นี่มาดูน้ำปู
นี่มันน้ำนั่นอยู่มันดับจะแล้วถ้ามัน
น้ำกันละเจ้า
นั่นพวกดับน่ะ นี่มันใหม่อยู่เนาะ
เจ้าสักวันผู้ปุระก้าจะดีเนาะเจ้าเอาไป
ก็ละ เอออืม ถ้ามันแห้งแล้วเขาเอาเมียเจ้าบ้านมันเหม็น
เจ้าเอาไปจ่อบ้านเอากะ
เออ
อันนี้ต้มอยู่ตรงนี้โอ้ย
เออ
นี่กระเดียเนาะมีตีอยู่ตีภาคตี
เออ อืม
โอ้ย บรรยากาศเจ้าทุ่งนาเจ้า
วันนี้ไปนั่นกะ
ฮะ
ไปหาเฮ็ดกะ
วันนี้มันได้ขึ้นดอยเจ้า
เออ
โอ้ย งั้นลูกคุณเต้าพอตั้งไก่เนอะ
เจ้า
ต้มน้ำปูอยู่ หามไว้ได้กี่กิโลนะเจ้า
ได้สิบห้า
ฮะหาได้สิบห้าโล
แต่ไปซื้อน่ะแต่มาขังไว้แล้วก็ว่านี่แต่
อ๋อ
ไปแล้วแหละไปเอาไปหมูกำเดียวเนาะ
อืมเจ้าหาตัดตอนเนี้ยค่ะ
เออแต่น้าน่ะ กลางน้าน่ะ
อืม
น้าไปช่วยน้ำมอดตัดเข้าเสียอัน ก็กูหันก็ยิบฮือมึงหันก็ยิบฮือเนาะ ตัดเข้าเข้าเข้าศูนย์
ยายบอนปีนี้บอกว่าจะได้ต้มก็เพราะว่าใจบดีเมาหัว
เอออัน แข้งขาดีนะคะ
อันพออยากได้เจ้าแต่อยากการบ่ได้แต่เตี่ย
อืม
มันกลัวแกไปล่มไปอย่างมันจะได้เจ็บหรือเก่าอีนะ
อืม
ยายพรอย่ามามันแต่เอาหญ้านั่นฮะ
นี่บ่มันเจอกัน
ยายมอนกับเป็นตีเป็นล้มไข่ห้าไข่ต้นอยู่ฮั่น มาต้มน้ำปูกะ
ไอ้คนมันนี่ เกลียดมันเป็นไอ้คนมัน
กลับนะเจ้า หมู่บ้านแพงอยู่ข้างหน้านี้นะเจ้า ตอนนี้เริ่มสายแล้วนะเจ้า